ที่ขึ้นสไลเดอร์ของฉันเหรอ
เพราะว่ามันสูงไงที่รักต้องอย่าลืม น้ำมันไหลจากที่อะไรนะ
สูง
ที่สูงลงสู่ที่
ต่ำ
ที่ต่ำใช่ เพราะฉะนั้นถ้าที่รักอยากให้น้ำมันไป น้ำมันไปทางไหนทางนั้นมันต้องต่ำกว่าใช่ไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมพอมันต่ำปุ๊บมันค่อยๆไหลมาแล้วเห็นไหม เจ๋งมาก เออ เนี่ยหลักการทางธรรมชาติเลย น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ อยากให้ไปทางไหนก็ให้ทำทางนั้นให้มันต่ำกว่าที่อื่น เห็นไหมเห็นไหมถ้ามันยังสูงอยู่มันก็ยังไม่ไป เห็นยัง นั่นไง อะ ว้าวไหมที่รัก ว้าวไหมคะ ว้าว ที่รักทำอะไรน่ะ
คลองไงล่ะ
คลอง
คลอง
คลอง คอ
แล้วทำ
คอลอลิง ออ่างงองูคลอง คลองนี้เป็นแบบทันทางน้ำ แต่ถ้าเป็นครองอย่างเงี้ย หมายถึงแบบแม่กับที่รักอ่ะ แม่กับป๊าป๊าเนี่ยครองคู่กัน
แล้วทำคลอง
ทำคลอง ใช่ คลองลอลิง คลอง หืมทำอะไรคะ
ถ้าทำคลองแล้วทำคลอง
เออ ทำคลอง ว้าย หนาวยัง หนาวยัง
ในน้ำไม่ขึ้นมา
น้ำมันจะไหล ไหลไปเรื่อยๆไง ต้องให้มัน
ใช้แรงผลักจาก ข้างหน้านี้ดีไหม
<chuckles> มันก็ยังไปไม่ได้เพราะว่าน้ำตรง เพราะว่าพอมันไปถึงปุ๊บมันก็จะมีถึงจุดที่มันอยู่ได้เห็นไหม เพราะว่าตรงนั้นที่เหลือมันสูงกว่าไง มันก็จะไหลกลับลงมาอยู่เหมือนเดิม รักษาระดับของมันนะเห็นไหมลูก อืม เห็นไหม มันก็ไหลกลับลงมาไหมล่ะ
ฮะ อะไรนะ ไหลกลับลงมางั้นเหรอ
เออ เห็นไหม เห็นยัง เพราะว่าที่เราต้องอย่าลืมอยากให้ไปทางไหนต้องให้ทางนั้นมันต่ำใช่ไหมคะ น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
มีบันไดลงอยู่ด้วย
<laughs> มีบันไดลงไปด้วย อุ๊ย อุ๊ย
แม่น้ำไม่ไหลมาล่ะ
นี่ไงก็มันถูกบังไว้นี่นา ใช่ไหมคะ เออ ไปแล้ว เห็นไหมมันโดนปิดทางไว้มันก็ไปไม่ได้ เฮ้ยเก่งนะทำเองได้แล้วเนี่ย
ทางนี้จะต้องถูกซ่อม
<laughs>
ปิดกั้น
ปิดกั้นไว้